แปะแปะแปะเลย
ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire กัน เอ็กแช่งคังนะทุกคน เอ็กแช่งคัง อาจจะแหลกหน่อยๆนะ
เถิบมาแล้วนี่
อาจจะแหลกอาจจะแหลกอาจจะแหลก เอ้ยกดผิด เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าแต่ทำไมตัวนี้มันไม่เต้นวะ เออทำไมมันไม่เต้นนะ โอเค ช่างมันเถอะนะ วันนี้ก็จะมาเล่นด่านหมาป่าเดียวดายนะทุกคน ไป ก็จะครั้งนี้ก็จะมาเล่นสองสองนะ โอ้ ได้ของฟรีด้วย ไป เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้เหลืออีกสิบเอ็ดวัน โอเค ไป ไปกันต่อ อ้าวว่าจะเต้นสักหน่อย เราได้ท่าทางใหม่ด้วย ที่เขาแจกฟรี เล่นแค่ยี่สิบ
อ้าวเดี๋ยว
เล่นแค่เล่น
โอ้ ยไปไหนมา
เล่นแค่หนึ่งร้อย
อยู่บ้านแล้วหาเอางานอยู่กับบ้านน่ะ
หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง
รู้บอกพ่อเสียนะ
ไม่รู้แล้ว
หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะ
เด้เสียแล้ว
เสียนานแล้วจิ
ทุกคน
เสียได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ย
ไป
ไม่ก่อนไม่รู้นะเขาหรอกว่าว่างี้ดอก
ไม่รู้เลย
ว่ามันคือไม่เห็นอันนี้อันนั้นเนาะว่างี้ดอก
เล่นสองคน
มาจากไหนนะ
โอ้ไปหา
หาเอ้ย ผอมแท้
พอมา
เออ
แล้วมาเอาแต่งานไหม
มาทันได้นั่นดอกเด้น่ะขนก็ขาดอยู่นะอืมเข้าไปสมัครแล้วก็
เฮ้ย ทุกคนแพ้
ไปสมัครแล้วก็ไม่ไปก็มี
ไล่มินไอ้นั่นนี่แหละ
ไอ้มินก็มาเรียนนี่แล้ว
อืม
ว่าโอ้ว่างี้ดอก
เดี๋ยวตัดตาตา
ไม่รู้ด้วยนะ
เออไอ้นี่ไปส่งของอันนี้ไปถามหา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัด
ถามกับตาเทิด
ตาที่สี่เลยนะ
นะแล้วว่า ผมมาทีไรผมคือบ่เห็นตาเน่ว่างั้นว่า
เป็นไง เป็นไงชนะสอง
ตาเน่ไหนล่ะตาเทิดว่าตาเน่เราไปแล้วว่างี้ดอกเอ้าผมนึกว่าไม่รู้
สกอร์นำแล้ว สกอร์นำหนึ่งหนึ่งแล้วนะทุกคนเออเสมอกัน
ไม่รู้ ก็ป่วย ป่วยท้องไข่ก็ไปเนาะ
อืม
ท้องใหญ่
เดี๋ยวก็นำนำคนเนาะช่วงนั้นเนาะช่วงที่ผมอยู่
โอเคมาโอ้ยดีเซิร์ต
เออ
เนาะนำเราเนาะ
การเออกินหลายเนาะ
วันนี้ก็จะเล่นตาเดียวนะทุกคนเพราะเรามีเวลาไม่เยอะ
แล้ว ภาคหลังๆนะกินหลายโพดกิน
เพราะว่าเรามีเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่เย็นไม่รู้ตัวเจ็บแล้วเนาะ
ไม่รู้ดอกก่อนก่อนเพราะว่าตายกับตาไม่รับไหมล่ะ
ห่วงดิห่วงลูกห่วงอะไรดิ
อืม ตาไม่รับดอกนั่นก็ โอ้ยทำใจยากหลาย ตอนนั้นป่วยเอาไว้อยู่นี่แหละอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วทีนี้ก็พาไปบ้านว่าพี่กลับบ้านเนาะว่างี้
แล้วรถแกได้หรอ
พันยาก่อน
รถปิกอัพไปอยู่ศูนย์แล้วล่ะกำลังจองคิวเรียนรถไง
อ้าว
อยู่เรียนเลย
นี่ท่าใหม่ที่เราได้ฟรีนะ
เรียนขับรถ
แม่
<laughs> ว่าเออว่างี้ดอกว่าโอ้สงสัยกวนไม่รู้ดอกว่างี้
ดื้อตีมา
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ดอกคัน คันรู้มันต้องอัน แม่ว่างี้ดอกเลยว่าโอ้สงสัยไม่รู้ดอกว่านึกเห็นหน้ามองมองมองอยู่หากว่าโอ้จะมันไปอยู่ไหนยังไง
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนนะทุกคนเมื่อกี้ไม่โดนไม่ตาย
ว่าช่วงนั้นแม่ก็ เออ วิ่ง
นี่
พอไม่ได้สนใจใครเนาะพอเลิกงานก็หาผัวเลิกงานก็หาผัวจนไม่ได้อยู่เลย
อ๋อที่ว่า
ที่ว่าเราป่วย
ช่วงก่อนโทรหานะ
ช่วงป่วยเออช่วงนั้นน่ะป่วยแล้วเนี่ยน่ะก่อนช่วงนั้นน่ะป่วยแล้วเออ
ตอนโทร อืม
จนว่าเออว่างี้ดอก
มา
โอ้กองก็เร่งหาเงินจากงวดลงงวดรถหนึ่งก่อนอ่ะ
ได้ว่าเลยหนี้สิน จ่ายหนี้จ่ายสินกันมันมีเงิน
ค่าโทรศัพท์สองเดือนน่ะไม่ได้จ่ายอ่ะเนี่ย
แล้วไปทำงานแล้วไปทำงานอยู่ไหนแล้วเนี่ย
รับเหมางานขึ้นโครงหลังคาทำโครงคาให้เขาเนี่ย
โอ้ก็ใครดอก
ทำคนเดียวนั่นแหละ โซโล่คนเดียวเลยเนี่ยตาบวมอยู่เนี่ย
ถูไปนอกใครก็คือกันแม่คือกันเด้อ
ทำให้หน้าเอา หน้าแกให้จ้าง
โอเคพันยาเสร็จละ
อืม
ทำพอได้ อยู่ได้กินนี่แหละ
โอ้ว่าแต่ใครดอกมัน
ไปสมัครโรงเรียนไอ โรงเรียนไออะไรล่ะ โรงเรียนชายเนี่ย
อืม
มาขับรถเขายังโทรเรียกอยู่ มาขับรถว่า
นี่นะทุกคน damage ของเราก็ประมาณนี้เลยโอ้โห
อาจจะเปิดโรงเรียน
ชนะ ก็คือ
เรียนนี้
มันอาจจะทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเราก็ขออภัยด้วยนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราก็ขออภัยด้วยนะ
ยายเขาโทรมาถามพอทางนี้
ไป
ว่าเป็นไรทำไมถึงได้ออกงาน
โอ้ ย
จุ๊บ
นั่นจะตาย
จุ๊บ
โอ้แม่ก็ดูผมอยู่ไม่ได้ปะไร
เพราะ พอโอใหม่นี่
เฮ้ยโดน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 
งานศพยังไม่ไปจักวันเนาะ
เออ
พระใหญ่หมีนอนประงับรับแต่ช้างใส่เพหนิงเนาะอาหาอีกพร้อมว่า
ไหนวะ เออนั่นเลย
มาเขาแต่ไม่ได้พูดได้อีกหรอกว่าพูดแต่ใหญ่อุเนาะเพราะเขาก็ไม่ได้อุเด้
อืม
โอ้ยใหญ่อุก็พูดดีคักนะ แม่ก็สนใจแล้วแม่ไปทำแต่งานแม่ไม่สนใจ
ฮึบ อ่า
คือไม่วุ่นวายกับใคร
ทุกคน
อยู่อันอัน
ตานี้อาจจะง่ายๆนะคนก็
แล้วไอ้เจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วล่ะ
วันนี้ก็ถ่ายแค่นี้แหละนะ
ไปไปวันสวดวันสุดท้าย
ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายยาก
แม่เราตายแบบวันที่ยี่สิบห้านี่นะ ยี่สิบห้าเมษาเนี่ย
ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายแบบว่านานเกินไปแล้วก็ถ่ายแค่ครั้งเดียวใครอยากให้ถ่ายอีกก็คอมเมนต์มา
เนี่ยวันที่ยี่สิบห้านี่จะพอเดือนอีกสามสี่วัน ใจ
หัวแตกหัวแตก
มาใจถามหากันนั้นเด้ว่างี้ดอกโอ้ยว่าทำไมเราแม่ว่างี้ ปั๊บก็ไปเนาะ
เออนั่นแหละ
อืม
แล้วเข้าโรงพยาบาลวันที่สองเมษา
อืมมันก็ระยะสุดท้าย
บ๊ายบายทุกคน ใครอยากให้ถ่ายอีกก็คอมเมนต์มาได้
แล้วที่นี่หมอจัดการไงไม่บอกความเนี่ยนะ
บ๊ายบาย
ไม่บอกหรอกมันถามแม่เราดิว่าคนไข้เป็นอะไรแม่ก็บอกเป็นตับแข็งกันเนาะแล้วแม่ไปตรวจหมอมีเดชไหมล่ะแม่ไปตรวจหมอมีเดชหมอมีเดชบอกว่าคนไข้เป็นแต่แต่หมอมีเดชนะว่าคนไข้รักษาได้เด้
อืม อืม
คนไข้นะอยู่ในช่วงที่ว่าถ้ายุดเรานะก็หาย
ใครเชิญมาวะ
อืม
ทีนี้ก็เลยว่าพี่ก็เลยคุยกันกับหมอว่าพี่ถ้าเองไปหาหมอมีเดชนะอาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันเองจะเอาตังค์ไหนว่างี้ดอกเองก็ไม่มีว่างี้
เอ้าอะไรก็ไม่รู้ทุกคน รับของ
ก็เลยหมอมีเดชก็เลยเขียนหนังสือนะเข้าโรงพยาบาลให้
อืม
ไปไปโรงพยาบาลนะก็ไปตรวจพอวันที่สอง วันที่สองเมษายนนะ
ลืมรับของ
หมอนัดฟังผลแกในท้องนะวันที่สาม
บ๊ายบายทุกคน
ทีนี้หมอตรวจนะหมอไม่ให้ตรวจดอกหมอหมอแน่นหน้าอกนะแน่นหลายแล้วแน่นหลายแล้วที่นี่
ไปแล้ ว บ๊ายบาย
หายใจไม่ออกก็เลยว่าอาพี่แดงพาพี่ไปหาหมอวันนี้
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ ย
อืม
ก็เลยว่า